บอกว่าอาชีพนี้จะไม่มีวันตกต่ำนะพี่ใช,ใช่ไหมใช่เพราะถ้าตกมีสูงแน่นอนครับแล้วอาชีพอาชีพนี้จะไม่มีวันตกตอ่ะจะตกในที่โล่งถูกถูก <c oughs> เริ่มนะครับผ่านเอาแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆน้นาเอฟซีนนะ FC. ช่องวิถีพื้นบ้านเดลิเวอรี่นะครับพบกับผมช่างนาเด็ดนะวันนี้พามาหากินกันเล้นะครับวันนี้เราจะพามาเก็บผักเขาเรียกอะไรผักดีกว่าเนาะเป็นผักท้องถิ่นนะครับผักป่าก็ชื่อว่าสตอครับสตอทางตลาดเนี่ยะจะเป็น ฝักเป็นเกลียวนะจะไม่เหมือนสตอทางใต้นะครับทางใต้ฝักจะยืดตรงเนาะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนรียงน,น้องน้าทางใต้ก็เคยทักมาบอกผมว่าทางใต้เนี่ยก็มีทั้งแบบสตอใต้ฝักยืดตรงกับสตอเกลวก็มีครับแต่ทางตราดส่วนใหญ่สตอที่ขึ้นตามป่าเนี่ยที่คนตราดกินที่คนตราดกินอยู่เรื่อยๆเ,เนี่ยก็จะเป็นสตอเกลียวครับที่นิยมมากเนาะแล้วก็ ปีหนึ่งก็ได้กินหนึ่งฤดูการครับจะช่วงนี้แหละเดือนมีนาเมษาพอจะมีฝักมีลูกให้ได้เก็บกินกันครับเนาะและลืมแนะนําครับวันนี้พานที่จะพาผมไปหาเนี่ยก็พานพี่พานน้องครับพี่ตีกับมืดนะพาไปหากินอ่ะตามวิถีคนที่หากินอยู่กับป่านะพี่ตีเนะาะครับผมอ่าไปดูนะครับว่าชาวบ้านท้องถิ่นเนี่ยเขา หากินหาเก็บของป่ากันยังไงแต่ถามว่าการมาเก็บของป่าของเราวันนี้นะครับเพื่อนๆเ,เดี๋ยวจะมีดราม่าก,กันว่าผิดกฎหมายอะไรเนะาะสรุปมันไม่ผิดนะครับสตอเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ผิดกฎหมายและหนึ่งและสองป่าที่เรามาเก็บเนี่ยเป็นป่าชุมชนนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็หากินเรียนรู้ฝึกฝนพึ่งพาอาศัย ระหว่างคนกับป่าอยู่ร่วมกันครับก็เหมือนว่าหาประโยชน์จากป่านั่นแหละฮะแต่ว่าถ้าที่ไหนเป็นเขตอุทยานเนี่ยที่ขึ้นว่าอุทยานแห่งชาติประมาณนี้นะครับอ่าชาวบ้านจะหากินน่าจะไม่ได้เนาะน่าจะได้รับการคุ้มครองอนุรักษ์ทั้งหมดนะทั้งพืชผักป่าทั้งหลายทั้งสิ้นเนาะแต่ว่าที่ผมมาเนี่ยเป็นเขตป่าชุมชนละ ชาวบ้านกับกรมป่าไม้ช่วยกันดูแลช่วยกันอนุรักษ์ููดสยาวเลยเดินยังไม่ถึงโคนสตอเลยนะครับตอนนี้วันนี้นี่ใครอยากเห็นช่างนาเด,ด็มีความลำบากเนี่ยสมใจอยากแล้วนะครับพูดไปหอบไปครับเนี่ยก็ขอเล่าไปเรื่อยๆก่อนจะไปเก็บนะระหว่างทางเนี่ยครับในพานก็ เดินไปก็แงนหน้ามองไปนะครับว่าจุดที่ต้นสตอเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ป่าไม้ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะ้าดมสมบูรณ์เพราะว่ามันอยู่พื้นที่ป่าจริงๆครับไม่ได้เขตติดกับชุมชนหรือว่าหมู่บ้านเนาะขึ้นมาไกลเลยครับระหว่างทางมาเจอนี่ครับนี่นี่นี่ เขาเรียกว่าอะไรพี่เม์เลี้ยวเนาะเลี้ยวป่าคาป่าเหรออ๋อบางที่ก็เรียกเป็นเลี้ยวแต่ว่าไม่ใช่เลี้ยวหอมอ่ะเป็นเลี้ยวป่าแบบเนี้ยไอตัวเนี้ยกินน้ําพริกได้เนาะพี่เม์เนาะอ๋อแล้วนี่เนี่ยนี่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 วันนี้มากันหลายคนนะครับมากับพานพานอ่าพันตีพี่ตีนะครับมากับมืดแล้วก็มากับพี่เม์แฟนสาวพี่ตีนะครับก็พี่เม์เก็บผักจะไปจิ้มน้ำพริกอยู่ใช่ไหมใช่จ้ะอเกินพี่ปีนี่ครับอร่อยครับตัวนี้นี่ เดินไปมันอยู่ระหว่างทางเราก็เด็ดไปเลยเอาแต่พอกินน่ะเนาะ,ะเนี่ยครับต้นมันคล้ายออกเป็นตระกูลขาขิงอะไรน้นนะะแต่ถ้าให้ผมเรียกเนี่ยเ็าเรียกเลี้ยวครับพี่เมย์เออแต่พี่เมย์เรียกว่าอะไรนะลูกขาลูกขาเหรออ๋อลูกขาป่างี้เออเออเออแล้วแต่จะเรียกเนาะเนี่ยครับเจอแล้ว <laughs> เนี่ย เอาแม่นี้พี่เมย์หนูเนี่ยเก็บมาแล้วเน่ะวันนี้มาดูวิถีคนที่อยู่กับป่ากับชุมชนนะครับว่างไงครับผู้นำเราถึงกันยังฮะโอ้ไกลแล้วไกลแล้วครับผมแค่เดินเปิดทริปมานี่ก็น่าจะเหนื่อยแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรอยากให้เห็นธรรมชาติรอบๆอะนะครับที่เป็นป่าที่ว่ามีความอุดมสมบูรณ์ะนะเนาะอะใกล้ถึงโคนสตอแล้วครับอะพี่ตีบอกถึงแล้วใช่ไหมพี่ถึงแล้วครับอยู่ไหนครับนี่ครับโอ้นูน่นโอ้สูงสูงลิบเลยอะเนี่ยครับต้นสตอเนาะเนีย่ยลูกที่เราจะมาเก็บกันก็นกนเป็นฝักเป็นพวกเกงเกลียวๆนู่นนะครับอ่ะถึงต้นสตอแล้วเดี๋ยว ขอตัดคลิปก่อนขอนั่งพักสักหน่อยครับ <laughs> อในพานก็เตรียมตัวนะมีเชือกมีขอมีไม้สอยมานะแล้วก็อขอหาพื้นที่โลง่ลงๆก่อนคนระับ <c oughs> ขอถ่ายตัวเองมั่งนะโอ้โหเอาเรื่องครับเอาเรื่องแต,แต่แต่ว่าป่ามันรวมสมบูรณ์นะพี่นะมาเดินมานี่รู้สึกเลยถึงแบบ พวกต้นมงต้นไม้อะไรค่อนข้างจะถูกรบกวนน้อยฮะแลกอย่างคือเราไม่ได้มาตัดต้นตัดอะไรมันคือเรามาปีนสอยเก็บเนาะตัวไหนถึงก็สอยตัวไหนไม่ถึงก็ปีนไปหน่อยแล้วก็เก็บนะเอะมาเริ่มนะครับผ่านเอาแล้วนะก็เหมือนกับว่าจะผูกเชือกตามตัวไปด้วยครับไปแล้วครับ ดูดูดูพี่ตีบอกว่าต้นนี้เนี่ยยังดีครับที่ไม่สูงจนเกินนะถือว่าเป็นต้นที่อาจจะดูต่ำหน่อยก็ได้ครับกวาต้นอื่นๆที่เคยขึ้นมาเนาะตอนนี้เป็นนั่งอยู่งามสตอแล้วครับนะ มาแล้วครับพวงใหญ่ความจริงเห็นในคลิปอาจจะดูไม่ยากมากเนาะแต่ว่าใครที่ไม่เคยเนี่ยขอบอกนะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับมันดูแบบเออขึ้นเก็บปุ๊บปั๊บลงมาขึ้นเก็บปุ๊บมาแต่ว่ายากครับยากถามว่าช่างาเด็จเคยไหมเคยครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยน้ำหนักตัวที่มันจะร้อยแล้วครับเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้ละแต่สมัยเด็กเเนี่ยคนท้องถิ่นเนี่ยอย่างคนบ้านนอกอย่างช่างนะเดชเนี่ยครับก็เนี่ยวิถีเด็กน้อยหาปีนสตอปีนลูกคุยขายอยู่เนี่ยครับคือจังหวะที่เราเห็นอยู่ข้างล่างว่าพิดตีอยู่ข้างบนเนี่ยมันดูไม่ค่อยจะลุ้นอะไรมากแต่จังหวะ พี่ตีเนี่ยอยู่ข้างบนมองมาข้างล่างเนี่ยโอ้โหมีขาสั่นนะอย่างอย่างช่างนาเด็เนี่ยตอนไปอยู่ข้างบนแล้วมีข้ออย่างหนึ่งคือเราจะพยายามไม่มองข้างล่างมากนะครับจะต้องอยู่ระดับสายตาเนี่ยอยู่ข้างบนไว้ครับอย่าพยายามมองลงมาข้างล่างเยอะมันจะทําให้เราแบบวับวิวอะ่ะ <c oughs> นั่นนะพอได้พอสมควรแล้วก็จะช่อลงทิ้งหนึ่งครับคือหนึ่งที่ไม่ทิ้งลงมาเลยเนี่ย มันจะทําให้หักครับดูไม่สวยงามเพราะว่าการเก็บแบบเนี้ยพิธิจะเก็บขายก็จะต้องเหมือนกับว่าจะต้องดูเรื่องคุณภาพนิดนึงว่าให้ลงมาแล้วเป็นฝักสวยครับถ้าเราเก็บเพื่อกินเนี่ยเราก็เด็ดๆแล้วก็โยนทิ้งแล้วก็มาเก็บอยู่ข้างล่างเอาครับเอาไปกินเนาะไม่ต้องสวยก็ได้แต่การเก็บเพื่อทําเป็นอาชีพแบบเนี้ยก็จะแบบนี้ครับคนขึ้นก็ขึ้น คนอยู่ข้างล่างก็คอยรับคอยส่งขึ้นส่งลงอยู่เงนี้ยรัดูครับมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงกันอ่าน่นนนรู้รู้จังหวะนะมืดนะมีการหยุดมีการหยุดโชว์สตอด้วยอ่านี่ครับดูเม็ดติงๆเลยอ่ะดูครับโอ้โหดูเม็ดดิเนี่ยนี่ครับพวงนี้นี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าพวงนี้สิบห้าฝักอะครับอย่างอย่างพี่เมย์ทำส่งแม่ค้าขายเนี่ยพี่เมย์ทำสักกี่ฝักครับห้าถึงหกเนาะช่างด้วยไหมไม่ช่างก็คือจับจับฝักเลยความยาวความสั้นอ่ก็ถ้าสั้นหน่อยก็หกฝักถ้ายาวหน่อยก็ห้าฝักสลับกันแบบว่าอย่างเนี้ยสั้นยาวสั้นยาวอะจับอย่างนี้พวงสักเท่าไหร่พี่ยี่ส้าส่งพวงรีบห้า เนี่ยครับแบบนี้นะานนยี่ิบห้าบาทถามว่าถูกมากคือคนตราดเนี่ยเราชอบกินสตอเกียวแบบนี้ครับแล้วพอถึงฤดูการอ่ะย,ยิ่งหัวฤดูการแบบนี้เนี่ยโอ้ยแพง <c oughs> ถ้าอย่างอย่างพี่พี่เมย์ทำอย่างเงี้ยพวงละยี่ิบห้าบาทเนี่ยถ้าเป็นตลาดใหญ่หญๆตลาดในเมืองอ่ะต้องมีสามสี่สิบนู่นนะครับหรือว่าบางทีก็แค่สามฝักอย่างเงี้ยก็ยี่สิบาทยี่บห้าบาทละอะแต่ว่า อยู่ชนระบทเนี่ยนาะเราก็ขายแบบแพงมากมันก็นกันเองอะเนาะนี่ครับโอ้สวยงามครับพี่ติบอกว่าที่อยากให้มาถ่ายเนี่ยเพราะส่วนหนึ่งครับอยากให้รู้ว่าการเก็บเนี่ยเราไม่ได้เก็บแบบทําลายต้นสตอนะจะไม่มีการาประสาชาวบ้านเรียกลานกิ่งเนาะก็คือตัดกิ่งใหญ่ๆลงมาเพื่อที่จะเก็บง่ายๆนะครับพี่ติบอกว่าจะไม่ทําแบบนั้นนะเพราะว่าถ้าเราตัดกิ่งทิ้งเนี่ยเท่ากับ ปีหน้าเนี่ยเราก็จะไม่ได้มาอีกนะก็เหมือนว่าทุกอย่างมันต้องเกื้อกูลกันครับเราหาประโยชน์จากต้นสตอเราก็ต้องอนุรักษ์มันไว้ด้วยจะสอยเท่านั้นฮะพีพิตรีที่พิตรีทาเนี่ยจะไม่ตัดกิ่งไม่ลานกิ่งเด็ดขาดครับ ได้มาก็จะเสียบคาง,ง่ามกิ่งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ช่อลงทีลาชุดใหญ่ๆครับโอ้ต้นไม่ใหญ่แต่ว่าเยอะนะเนี่ยเก็บเนี่ยมาอีกแล้วครับนี่ อนี้<ห>นพวงใหญ่เลยครับยกยกยกอ่าสวยงามครับนี่ครับเบื้องหลังก็จะเป็นพี่เมย์เนี่ยนะก็เหมือนกับว่าช่วยกันทำอาหากินครับผัวเมียชอลงมาสองทีแล้วนะโอ้โหพี่เมย์แม่ สายสตอนี่ถูกใจแน่นอนครับคลิปนี้นี่เนี่ยครับโอ้สวยงามสวยงามยอ้ยอนให้ถึงหน้าเลยใช่ไหมโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับดูครับดูโอ้โหพวงนี้ส่งถึงมือนี่โอ้ออแหมคนส่งมาไม่ตกคนรับทำตกนี่ต้องตีกันแล้วนะพี่เมย์นะ นี่ครับตอป่าหน้ากากสตอครับโอ้เล่นอะไรเนี่ยนี่ดูฝักสวยเลยครับเม็ดสวยมาอีกแล้วครับนี่โอ้โหแต่ละพวงแต่ละพวงอย่าลืมนะเอ็ดจีบุรีลัง เสื้อของมึดเนี่ยความจริงไม่ได้ขาดนะแต่ว่าเป็นแนววินเทจครับ <laughs> มึดบอกว่า <laughs> เดี๋ยวนี้เขานิยมแนววินเทจใช่ไหมนี่ครับดูแหมเดี๋ยวนี้รู้จักเล่นกล้องเลยนะ <laughs> <laughs> ก็เก็บหมดแล้วครับ <laughs> เหลือแต่ฝักเล็กๆที่ยังไม่แก่เนี่ยติตีก็จะช่อชุดสุดท้ายลงมานะแล้วก็จะจบสิ้นภารกิจของเราวันนี้ครับม,มาแล้ว ุภาต้ี่คณพี่วพตีบอกทุกฝักที่ส่งตรงถึงลูกค้าเนี่ต้องไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเ,เนี่ยนะถ้าเกิดว่าอ่าผู้ผลิตเนี่ยก่อนจะส่งให้ผู้บริโภคเนี่ยมีคุณภาพในการคิดแบบนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดครับของก็สวยขายก็ได้ราคาครับนี่แถมขายถูกอีกต่างหากนี่ดูครับวันนี้ที่ได้เนี่ย โอ้โหขอบใหญ่อะครับพอแล้วพอแล้วท่านี้นในพานก็ลงจากต้นแล้วนะโอเคที่ว่าจบภารกิจของเราครับ <c oughs> <c oughs> เอเยี่ยมเยี่ยมไม่ต้องไม่ต้องห่วงอ่าพี่ตีตอนแรกจะ,จะจะจะไม่พูดอยู่ตอนปีนอ่ะเขาบอกว่าอาชีพเนี้ยจะไม่มีวันตกต่ำนะพี่ ใช่ใช่ไหมใช่เพราะถ้าตกมีสูงแน่นอนครับเป็นอาชีพอาชีพนี้จะไม่มีวันตกอับอ่าจะตกในที่โล่งถูกถูกจะจะพูดเนี่ยแต่ตอนพิตีขึ้นก็พูดไม่ได้ห้ามเป็นล้างไม่ดีให้ลงมาซะก่อนค่อยพูดเป็นอาชีพในอีกหลายๆอาชีพนะในที่ไม่ตกต่ําและไม่ตกอับนะครับถ้ามีอย่างเดียวคือตกตกตกแล้วค้างอะเนาะยากครับ แต่ถ้าแต่ถ้าตกต่ำเอแต่ถ้าแต่ถ้าไม่ตกต่ำเนี่ยก็จะเจ็บตัวหน่อยนะเพราะมันจะตกสูงครับอไปครับช่วยกันแบกกลับแล้วการเอากลับก็ต้องระแวดระวังนิดนึงนะครับนี่ก็นี่นะครับสตอของวันนี้นะที่พิ่ตีกับมืดกับพี่เมพาผม พาช่างนาเดชมาเก็บเนาะเป็นสตอป่านะครับถ้าเพื่อนๆในพียงน้องน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยเนาะให้กับช่องวิถีพื้นบ้านเดลิเวอรี่ด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้ตรงนี้แล้วกันครับส่วนสตอเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เมนูพื้นบ้านกันนะครับขอตัดพี่ตีกับมึดกับพี่เมย์ไว้ตรงนี้นะโอเคอ่ะไปที่ครัวพื้นบ้านกันครับ ช่วงครัวพื้นบ้านของเรานะวันนี้แม่รอกินข้าวเช้าแล้วนะครับนี่กับเมนูสตอเนาะเมนูพื้นบ้านทางตราดนะครับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายทําวิธีการทําให้ดูเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ยากนะครับสตอเนี่ยกินแบบาทางบ้านช่างนาเดชเนี่ยเมนูแรกที่ขึ้นมาในหัวก็คือสตอต้มเนี่ยครับพื้นบ้านง่ายๆเลยแล้วก็ที่จะกินด้วยกันก็คือน้ําพริกกะปิมะม่วงสดเนี่ยครับ ตัวเนี้ยเด็ดมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเมนูพื้นบ้านตราดเนี่ยที่หลายๆบ้านคงคิดถึงกันนะครับหมูขั่วเข้มนี่ความจริงเมนูนี้ก็เป็นเมนูแบบทั่วทุกจังหวัดก็น่าจะมีกันนะครับแล้วแต่ว่าใครจะทําแบบไหนเนาะแต่ว่าที่บ้านช่างสไตล์นี้ครับเนี่ยแม่จะเอาหนังหนังหมูเนี่ยออกเพราะว่าลูกๆไม่ชอบกินกันนะก็จะเหลือแต่หนังแบบ หนังด้านในหนังขา,ขาวๆว่าทีเ่เอาหนังกระผ้าออกหมดเลยครับแล้วก็เอามาทําคั่วเค็มจะกินเข้ากับน้ําพริกสตอนี่สามอย่างนี้ครับที่เด็กตลาดน่าจะรู้จักแน่นอนครับเมนูนี้เนี่ย <c oughs> แล้ววิธีการกินครับดูนี่จะแบบนี้นะสไตล์ช่างนเดชในการกินสตอนะครับบิดลงมาเลยใส่เข้าไปครับหนักๆ <c oughs> ไม่ต้องกลัวน้อยฮะสตอนี่ไปเก็บมาเองกับพิตีนี่เยอะมากอืมกินให้หายเหนื่อยจากการขึ้นป่าขึ้นเขาครับโอ้เดินไกลมากกว่าจะถึงต้นสตอเนี่ยครับกินให้หายอยากนะอ่ะ,อะแบบนี้นะครับปิดข้าวแทบ จะมิดเลยนี่จากนั้นนะวิธีการครับนี่น้ำพริกกะปิครับน้ำพริกกะปิแม่นี่ไม่ต้องห่วงครับเผ็ดลืมตายแน่นอนดูดูาร,ร์มเหนียวข้นครับโปะลงมานี่ฮะฤดูนี้น้ำพริกมะม่วงเด็ดที่สุดนะครับเพราะว่ามะม่วงอ่อนเริ่มออกแล้วนี่จากนั้นครับ ขั่วเค็มลาดมาแบบนี้เนี่ยหลายๆบ้านก็อาจจะชอบกินน้ําราดแม่เนี่ยน้ําน้ําขั่วเค็มหมูนี่ยครับจะชอบเอาราดข้าวแล้วคุกนะนี่อา้าวพอได้แบบนี้แล้วกล้องครับค่อยๆขึ้นมานี่มาๆมา,มาไม่ต้องถามนะว่าใครถือกล้องให้นะครับกินข้าวกับแม่สองคนก็ ผัดกันจับผัดกันถือผัดกันถ่ายอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวไม่แน่อาจจะให้แม่เปิดช่องเอง <c oughs> อน้ำพริกเยอะๆครับนี่คำใหญ่ๆตโตๆต <c oughs> อร่อยจริงครับ <c oughs> สำหรับคนที่ไม่ชอบมันเนี่ยอาจจะ เข้าไม่ถึงความอร่อยแต่ว่าใครที่ชอบกินสตอแบบช่างระเด็ดเนี่ยแบบนี้นี่สุดๆแล้วครับหรือว่าบางที่ก็อาจจะเอาไปเผาก็ได้อันนั้นก็หอมหรือว่าบางทีก็อาจจะไปผัดแต่ว่าสตอแบบนี้สตอฝักเดี้ยวเนี่ยเม็ดมันจะไม่ใหญ่เป่งเท่ากับสตอใต้สตอ,อ่าฝักตรงแบบนั้นนะครับการผัดอ่ะสตอใต้ผัดแล้วจะดูแบบ อร่อยกว่าแต่สตอแบบเนี้ยเหมาะกับการกินเอามาต้มเอามาดองเอามาย่างเนี่ยอร่อยครับนี่อ้วนน้ำพริกแม่เผ็ดเผ็ดขึ้นแล้วครับเนี่ยอื ปากเกินสุดยอดครับกินคนเดียวเกือบครึ่งครึ่งที่เกอบที่ทําทั้งหมดแล้วครับเนี่ยเปลือกเป็นกองเลยแม่จะไม่ค่อยกินนะครับเพราะว่าฟันแม่ไม่ค่อยดีสตอมันแข็ง ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเกี่ยวกับพวกเดินป่าขึ้นเขาเนี่ยอาจจะได้ทํากับพิตีอีกเพราะว่าพิตีเนี่ยเขาก็เป็นผ่านป่าผ่านป่าแบบเบอร์ตน้ตนของของทางนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาใช้ชีวิตนี่อยู่กับป่ามาตลอดและอีกอย่างหนึ่งคือป่าทางนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นป่าชุมชนซึ่งาชาวบ้านคนในชุมชนเนี่ยสามารถไปหากินหา ผลไม้หาเห็ดหาผักหาอะไรได้ครับก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็อพืชพันธุ์ต่างๆที่เราไปหาเนี่ยก็เป็นตัวที่ยังสามารถเก็บกินได้ไม่ได้ขึ้นบัญชีคุ้มครองหรือผิดกฎหมายใดๆนะครับก็ใครชอบก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะแต่เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกับแม่นะครับอันคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะสวัสดีนะครับบ๊ายบายแม่ก็ถนัดหมูคเค็มกับน้ำพริกกะปินะ เผล๊บเดียวหมดชามแล้วครับนี่